เก็บได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สมุทรสาครค่ะ ช่วงเมื่อวานกับช่วงเมื่อตอนกลางคืนนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ ทุกคนเราก็เลยมาดูหน่อยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง กรีนโอ๊คค่ะทุกคน น้องกรีนโอ๊คโดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย
เก็บได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สมุทรสาครค่ะ ช่วงเมื่อวานกับช่วงเมื่อตอนกลางคืนนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ ทุกคนเราก็เลยมาดูหน่อยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันค่ะ น้องฟินเลก็เหมือนกันนะคะ
เก็บได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สมุทรสาครค่ะ ช่วงเมื่อวานกับช่วงเมื่อตอนกลางคืนนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ ทุกคนเราก็เลยมาดูหน่อยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกันนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง กรีนโอ๊คค่ะทุกคน น้องกรีนโอ๊คโดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะคะ เป็นเหมือนกันนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง กรีนโอ๊คค่ะทุกคน น้องกรีนโอ๊คโดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย น้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เป็นพุ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ถามว่า ถ้าในระดับของคนนะคะ ค่อนข้างจะแบะๆออกนะคะ ใบแบะออกนะคะ ก็ยังเป็นพุ่มอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ทุกคน
ห้อยลงมาโดนน้องนิดนึงค่ะ ทีนี้เราก็เลยแวะมาดูค่ะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเช้านี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน
น้องกินปลูกอะค่ะแบบนี้จะถือว่ายังเล็กเกินไปค่ะ จริงๆเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับที่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ ส่วนน้องฟินเลก็เหมือนน้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เป็นพุ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ถามว่า ถ้าในระดับของ green cos ของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะ green cos ของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะ เหมือนกันค่ะ น้องฟินเลก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันค่ะ น้องฟินเลก็เหมือนกันนะคะ งามระดับหนึ่งค่ะ คนปลูกให้สักประมาณ 50% นะคะ คือจริงๆแล้วน้องต้องเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะ เราจะได้เก็บแล้วค่ะล็อตนี้ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆนะคะ
โดนฝนไปแล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เพราะว่า หลังคาของน้องนะคะ เป็นหลังคาพลาสติกค่ะ มีน้ำที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะทำให้น้ำ
เหมือนกันนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง กินโอ๊กค่ะทุกคน น้องกินโอ๊กโดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ก่อนไปทำงานของเรานะคะ เราก็แวะมาดูน้องผักของเรานะคะ เพราะว่าอีก2วันนะคะ น้องก็จะสามารถ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของน้องอีกทีนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ วันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์นี้ส่วนต้นที่โดนแดดมากเกินไปแล้วตุริเย่ไปแล้วก็ต้องปล่อยน้องไปค่ะ แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ชุ่มฉ่ำดีพุ่มเขียวขจีดีค่ะ ในส่วนที่น้องไม่โตก็มีนะคะ หรือว่าตายเป็นพุ่มเขียวขจีดีค่ะ ในส่วนที่น้องไม่โตก็มีนะคะ หรือว่าตาย น้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เป็นพุ่มไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ถามว่าถ้าในระดับของ
เก็บได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สมุทรสาครค่ะ ช่วงเมื่อวานกับช่วงเมื่อตอนกลางคืนนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ ทุกคนเราก็เลยมาดูหน่อยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
คนปลูกอะค่ะแบบนี้จะถือว่ายังเล็กเกินไปค่ะ จริงๆเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับที่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ ส่วนน้องฟินเลก็เหมือนพุ่มเขียวขจีดีค่ะ ในส่วนที่น้องไม่โตก็มีนะคะ หรือว่าตาย ส่วนต้นที่โดนแดดมากเกินไปแล้วตุริเย่ไปแล้วก็ต้องปล่อยน้องไปค่ะ แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ชุ่มฉ่ำดีเหมือนกันนะคะ เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้องกินโอ๊กค่ะทุกคน น้องกินโอ๊กโดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย ส่วนต้นที่โดนแดดมากเกินไปแล้วตุริเย่ไปแล้วก็ต้องปล่อยน้องไปค่ะ แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ชุ่มฉ่ำดี งามระดับหนึ่งค่ะ คนปลูกให้สักประมาณ 50% นะคะ คือจริงๆแล้วน้องต้องเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะ ค่อนข้างจะแบะๆออกนะคะ ใบแบะออกนะคะ ก็ยังเป็นพุ่มอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ทุกคน
เก็บได้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สมุทรสาครค่ะ ช่วงเมื่อวานกับช่วงเมื่อตอนกลางคืนนะคะ ฝนตกลงมาค่ะ ทุกคนเราก็เลยมาดูหน่อยนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ โดนฝนไปแล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เพราะว่าหลังคาของน้องนะคะ เป็นหลังคาพลาสติกค่ะ มีน้ำที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะทำให้น้ำ
เหมือนกันค่ะ น้องฟินเลก็เหมือนกันนะคะ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ก่อนไปทำงานของเรานะคะ เราก็แวะมาดูน้องผักของเรานะคะ เพราะว่าอีก2วันนะคะ น้องก็จะสามารถ
นะคะ ค่อนข้างจะแบะๆออกนะคะ ใบแบะออกนะคะ ก็ยังเป็นพุ่มอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ทุกคน น้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะเป็นพุ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะถามว่า ถ้าในระดับของคนเหมือนกันนะคะเขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง Green Oak ค่ะทุกคน น้อง Green Oak โดนฝนแล้วเป็นแบบนี้เลย
ห้อยลงมาโดนน้องนิดนึงค่ะทีนี้เราก็เลยแวะมาดูค่ะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเช้านี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน
น้องกินแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของน้องอีกทีนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้แล้วนะคะ ค่อนข้างจะแบะๆออกนะคะใบแบะออกนะคะก็ยังเป็นพุ่มอยู่แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของน้องอีกทีนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมของน้องอีกทีนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆวันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์นี้เหมือนกันค่ะ น้องฟินเลก็เหมือนกันนะคะ คนปลูกอะค่ะแบบนี้จะถือว่ายังเล็กเกินไปค่ะจริงๆเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับที่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะส่วนน้องฟินเลก็เหมือน
ห้อยลงมาโดนน้องนิดนึงค่ะทีนี้เราก็เลยแวะมาดูค่ะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเช้านี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน
น้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะเป็นพุ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะถามว่า ถ้าในระดับของ
นะคะโดนฝนไปแล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่า หลังคาของน้องนะคะเป็นหลังคาพลาสติกค่ะมีน้ำที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะทำให้น้ำ
งามระดับหนึ่งค่ะคนปลูกให้สักประมาณ 50% นะคะ คือจริงๆแล้วน้องต้องเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะ คนปลูกอะค่ะแบบนี้จะถือว่ายังเล็กเกินไปค่ะจริงๆเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับที่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะส่วนน้องฟินเลก็เหมือน หรือว่าตูริเย่ไปก็มีนะคะ อันนี้น้องเลดโอค่ะ เหมือนกันนะคะเขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง Green Oak ค่ะทุกคน น้อง Green Oak โดนฝนแล้วเป็นแบบนี้คนปลูกอะค่ะแบบนี้จะถือว่ายังเล็กเกินไปค่ะจริงๆเขาจะเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับที่ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะส่วนน้องฟินเลก็ Green Cos ของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะ Green Cos ของเรานะคะเพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะดีเหมือนกันนะคะเขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะดูเป็นพุ่มเป็นกอขึ้นมานะคะ แต่น้อง Green Oak ค่ะทุกคน น้อง Green Oak โดนฝนแล้วเป็นแบบนี้ Green Cos ของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะ
โดนฝนไปแล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เพราะว่า หลังคาของน้องนะคะ เป็นหลังคาพลาสติกค่ะ มีน้ำที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะทำให้น้ำห้อยลงมาโดนน้องนิดนึงค่ะ ทีนี้เราก็เลยแวะมาดูค่ะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเช้านี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน
น้อง Green Cos ของเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนดูเขียวขจีซุ่มฉ่ำดีนะคะ
ห้อยลงมาโดนน้องนิดนึงค่ะ ทีนี้เราก็เลยแวะมาดูค่ะนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเช้านี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน
น้อง Red Oak ล็อตนี้ดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เป็นพุ่ม ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ ถามว่า ถ้าในระดับของ งามระดับหนึ่งค่ะ คนปลูกให้สักประมาณ 50% นะคะ คือจริงๆแล้วน้องต้องเป็นพุ่มเป็นกอใหญ่กว่านี้นะคะ เป็นพุ่มเขียวขจีดีค่ะ ในส่วนที่น้อง